ตอนนี้เรา ห่มผ้ากันอยู่ตอนนี้ ยาวมากทุกคนต้องช่วยกันแล้วก็มี ผู้เชี่ยวชาญเป็นพระของทางวัด เราห่มผ้าบูชาที่ เจดีย์มหาไสยะเจดีย์ที่เมืองที่ภูเขามหินตเลที่อนุราธปุระ ตอนนี้ผ้ากำลังค่อยๆทยอยขึ้นมา นำขึ้นมาเพื่อมาห่มมีพระชาวศรีลังกาช่วยสตูตีสตูตี ถ้าเขาไม่ช่วยเราก็คงจะยากเพราะว่าต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญแล้วค่อยๆไล่เลียงผ้าไปเรื่อยๆเนื่องจากว่าผ้าห่มพระเจดีย์ตรงนี้นี่มองเห็นปะเนี่ย อ๋อมองไม่ค่อยเห็นผ้าเลยนี่ต้องเตี้ยๆอย่างนี้นี่โอ้โห เราทำซะเตี้ยเลยเหรอเนี่ย
ทำไมอ่ะอาจารย์ทอง
นี่ นี่ต้องเอาใหม่เอาใหม่อ่านี่เห็นแล้วเริ่มเห็นแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นผ้าเลยนี่ไง ก็ค่อยๆปล่อยนะ
ปล่อยมาครับปล่อยมาครับ ปล่อยมาได้ครับ
ค่อยๆปล่อยนะ เออเนี่ย เราสุภาพบุรุษจะได้ขึ้นมาช่วยกันแล้วสุภาพสตรีจะได้ช่วยส่งใจ ในการช่วยเหลือ ในการห่มผ้าในครั้งนี้ นะตอนนี้เราก็ค่อยๆทยอยหมุน
เดี๋ยวมันจะนั้นเอง
ห่มผ้าไปเรื่อยนี่เดี๋ยวเรา ออกมานอกผ้านิดนึงนี่เรามาดูทางด้านนี้แล้วเดี๋ยวเราจะย้อนกลับ ย้อนกลับมาดูทางด้านหลังนี่ นี่ทางด้านหลัง โหยังยาวเลยยังยาวไกล
อีกเยอะครับ